ชาวราศีพฤษภครับ ทนอีกนิดนึงนะฮะ คุณกำลังจะพ้นเคราะห์นะครับจากดาวราหูนะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ ดาวราหูนะครับมันเล่นงานนะครับในเรื่องของการงานของคนราศีพฤษภนะครับเพราะว่า ดาวราหูเนี่ยให้รู้ว่าเป็นตัวแทนการงานนะฮะของคนราศีพฤษภแบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วเขามีปัญหานะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนานะครับ ปีที่ผ่านมาครับดังนั้นครับตั้งแต่ สามสิบ มีนาปี หกห้า นะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับปี สองห้าหกหก ครับ สิบแปด เดือนนะครับที่เขา เล่นงานเรื่องของการงานให้ไม่นิ่งครับบางทีงานนะครับทำอะไรอยู่แล้วก็อยู่ๆก็ตกงานนะครับอยู่ๆก็เปลี่ยนงานครับอยู่ๆก็มีงานมีปัญหาแบบปุบปับฉับพลันนะครับเป็นระยะเขาเรียกเป็นระยะระยะนะครับ ฉะนั้นครับคนราศีพฤษภครับต้องบอกว่าพอเข้าอีกประมาณสองเดือนนิดๆนะครับถูกไหมฮะในช่วงนี้เพราะคลิปนี้ทำช่วงเดือนกรกฎาคมครับสิงหากันยาครับแล้วเข้าตุลานะครับก็ประมาณสองเดือนนะครับ โอกาสที่ดาวราหูจะเล่นงานก็จะหมดอิทธิพลหมดอิทธิพลลงไปครับ อะไรที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจนะครับเรื่องของการงานในช่วงที่ผ่านมาครับมันจะค่อยๆคลี่คลายนะฮะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่แล้ว มันไม่นิ่งสักทีมันไม่มั่นคงสักทีครับ มุมดาวมันเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น มุมดาวมีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนดีกว่าเดิม ดาวราหูที่โคจรณปัจจุบันนี้เขาอยู่ในตำแหน่งวินาศนะครับของคนราศีพฤษภนะครับ ฉะนั้น ดาวการงานไปวินาศฟังแล้วมัน พอจะเห็นภาพครับว่ามันมีปัญหาแล้วครับ มันมีโอกาสที่จะติดติดขัดขัดหรือว่ากิ๊กกิ๊กกักกักนะครับมันไม่นิ่งสักทีไม่มั่นคงสักทีนะครับวินาศมันมีเหตุผลในยะหนึ่งคือ ทำให้เรื่องเรื่องนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นนะครับมันไม่มั่นคงนะครับ ฉะนั้นครับคนราศีพฤษภนะครับดาวราหูการงานโคจรวินาศแปลว่ามันไม่มั่นคงมันไม่นิ่งนะครับมันเรียกว่ายังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ในราศีพฤษภ อดทนอีกนิดนึงครับเขาผ่านมาประมาณ สิบหก เดือนแล้วนะครับ อีกสองเดือนเขาก็ย้ายแล้วนะครับ งานคุณจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น ดาวการงานหลังจากย้ายครับเขาไปอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภโอ้โหดาวการงานไปอยู่ตำแหน่งโชคลาภ มันย่อมดีกว่าอยู่ตำแหน่งวินาศอยู่แล้วถูกถูกต้องเรียกถูกต้องไหมครับฟังเราก็รู้ละวินาศกับลาภะโชคลาภเราก็ต้องเลือกลาภะนะครับเนี่ยฮะแล้วเขาจะไปอยู่อีกสิบแปดเดือนโอ้โหดาวการงานเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ใครที่ทำงานอะไรอยู่แล้ว งานความเจริญมันไม่เกิดสักทีนะฮะ มันอยู่นิ่งๆหรือว่ามีความวุ่นวายนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนงานบ่อย บางคนตกงานยาวนะฮะแสดงว่ามันต้องมี นัยยะของความลำบากที่เกี่ยวข้องกับการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องเผชิญนะครับ ทีนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าทำอย่างไรดีถ้า ราหูไปอยู่ลาภโชคลาภแล้ว สิ่งใดจะเกิดขึ้นบ้าง สิ่งแรกครับคืองานจะเริ่มมั่นคงขึ้น สิ่งที่สองครับ จะมีโชคลาภจากการทำงานนะครับ ใครที่ทำงานอะไรอยู่นะครับ ถ้าค้าขายเนี่ยมันก็จะเด่นหน่อย เพราะว่า พอเงินมันก็เข้ารายวันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใครที่ทำงานออฟฟิศนะครับทำงาน รับจ้างทั่วไป หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกชนนะครับ หรือทำงานบริษัทนะฮะ ดาวการงานมันก็จะมีงานงอกเพิ่มมากขึ้น โอกาสมีงานพิเศษก็เข้ามาก็มีครับ โอกาสที่จะมีเมื่องานพิเศษเข้ามามันก็จะได้ รายรับครับหรือเงินทองครับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้พอเงินเข้าปุ๊บ มันก็ทำให้เราเริ่มฟื้นตัวนะครับ ประกอบกับนะครับ อันนี้ผมวางมองล่วงหน้าอีกสักหน่อยนะครับ คือปีหน้านะครับ ดาวพฤหัสเขาย้ายในช่วง ประมาณหลังสงกรานต์นะครับเขาย้ายมาทับเลยนะครับ มันจะได้สองเด้งครับ ดาวใหญ่ๆในโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ที่เขาดูหลักๆใหญ่ๆกันนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับมีอยู่สี่ดวงครับเดือคือดาวมฤตยูนะฮะดาวราหูนะครับที่จะย้ายไปอยู่ตำแหน่ง โชคลาภครับ ดาวเสาร์นะครับนี่เขาเพิ่งย้ายมาเพราะนั้นอยู่อีกนานเลย และดาวพฤหัสนะครับ และพฤหัสในสิบสองปีเขาถึงมาทับเราทีนึงพฤหัสคือดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ดาวแห่งเรียกว่าเป็นประธานแห่งโชคลาภนะครับ สิบสองปีเขาจะโคจรมาทับเราทีหนึ่ง ตอนนี้ผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้ว และเดี๋ยวปีหน้าครับหลังสงกรานต์นะฮะ พฤหัสจะโคจรมาทับ นั่นเป็นนัยยะว่าใครที่กลัวอิทธิพลของดาวราหูนะครับ ผมก็บอกก่อนว่า ก็เดี๋ยวช่วง สิบเจ็ด ตุลาไปครับ อิทธิพลดาวราหูที่เล่นงานมา สิบหก เดือน ก็ค่อยๆหมดฤทธิ์ลงไปนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงนะฮะให้เป็นโชคลาภให้เป็นความสำเร็จเรื่องของการงาน และใครที่แบบโอเคนะ การงานดีนะครับ แต่ว่ามันได้แต่งาน ยังไม่ได้ตำแหน่งสักที ยังไม่เห็นน้ำเห็นเนื้อเห็นความก้าวหน้าครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นชัดเจน ก็จะมีความชัดเจนครับในช่วงนี่ครับ ปีหน้านะครับ หลังสงกรานต์นะฮะคือดาวพฤหัสย้าย อันนี้เราดูควบคู่กันไป พอวกกลับมาเรื่องของอิทธิพลของดาวราหูนะครับ ที่เล่นงานเรามา สิบหก เดือนนะครับ ในเรื่องของการงานไม่นิ่ง คนกลั่นแกล้งรังแกบางทีนะคุณเจอเรื่องของคนใส่ร้ายใส่ความนะครับหักหลังและทางแค่แทงข้างหลังนะครับ เรียกว่าเหนื่อยกับคนมากๆ เหนื่อยกับตัวนักงานพอสมควรเพราะว่ามันไม่นิ่งสักทีแล้วก็มีแต่ปัญหาอุปสรรคตลอดเวลานะครับ แล้วว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ บางทีงานเยอะก็จริง แต่ว่าเรา control สถานการณ์ยาก หรือว่ามีปัญหาอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนนะครับ เข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือช่วงที่ สิบหก เดือนที่ผ่านมาของคนราศีพฤษภที่เจอนะครับ และเดี๋ยวพอหลังที่ดาวราหูเขาจะย้ายนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด ตุลานะครับ ใครที่อึดอัดใจในช่วงนี้ และอดทนมา สิบหก เดือนแล้ว เพราะว่าไอ้เจ้าราหูนะครับ คือดาวการงานครับ ก็ให้ประคองก่อนนะครับ อีก สอง เดือนนะครับ ดาวราหูย้าย คุณจะโล่งโปร่งใจขึ้น แต่ไม่ใช่ไม่มีปัญหาครับชีวิตมันต้องมีปัญหาเสมอเราลองนึกซิว่าปีไหนไม่มีปัญหาไม่มีครับ หรือเดือนไหนไม่มีปัญหาเลยมีแต่สิ่งดีๆไม่มีครับ เพียงแต่ว่า ไอ้ปัญหาเข้ามาเนี่ย มันส่งผลในเรื่องของโชคลาภหรือเปล่าส่งผลเรื่องของการเงินหรือเปล่าส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะครับหรือว่ามีทรัพย์สินเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจกว่านะครับเพราะว่ายังไงก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับเราเผลอเหนื่อยมากกว่าเดิมเพราะว่างานเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าเป็นความเหนื่อยและคุ้มค่าต่อเงินที่เข้า ต่อผลงานที่ทำหรือว่าต่อความสำเร็จที่เราต้องการนะครับ มันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ แปลว่าคนราศีพฤษภครับอดทนอีกประมาณสองเดือนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพอดาวราหูย้ายปุ๊บเลยครับรุ่งขึ้นคุณคอยจ้องว่าดาวจะดีแล้วก็ดวงจะดีเลยยังนะครับ ดาวมันพอมันเข้านะครับมันก็ใช้เวลาเพาะบ่มพลังงานไปก่อนแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าเรื่องหนักๆเรื่องเครียด แล้วก็เรื่องที่ไม่ดีครับมันก็เจือจางลงไปนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้วมันไม่เห็นผลสำเร็จครับมันก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันคล้ายๆกับคุณรดน้ำนะครับต้นไม้นะครับในช่วงหน้าฝนนะครับมันก็มีฝนเยอะเข้ามาเยอะ ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเงินทองหรือความสำเร็จก็เจริญเติบโตได้ไวขึ้น แต่คุณอาจจะรดน้ำในช่วงหน้าแล้งนะฮะ รดเต็มที่แค่ไหนนะครับมันก็สู้หน้าฝนที่มีสิ่งดีๆความสำเร็จเข้ามาไม่ได้ครับแปลว่าช่วงที่ผ่านมาครับคุณก็พยายามเต็มที่แต่ผลสำเร็จมันก็ขึ้นไล่มาตามสเต็ปตามลำดับแต่ว่าไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการงาน แต่ว่าพอหลังหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับมันก็ค่อยๆเริ่มเติบโตดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะครับเดี๋ยวมองมัวแต่มองสิบเจ็ดตุลาไปแล้วนะครับจะดีขึ้นผ่านไปสามวันห้าวันสัปดาห์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งมันยังไม่ดีเลยนะครับมันก็ต้องเพาะบ่มพลังงานไปเรื่อยๆก่อนนะครับบอกเลยครับว่าดวงใครบางคนเนี่ยแตกต่างกันตรงที่บางคนดาวเข้าปุ๊บนะครับดวงดีในช่วงเดือนนั้นเลยบางคนนะครับดาวเข้าปุ๊บไปดวงดีช่วงกลางทางครับแปลว่าดาวราหูเนี่ยอยู่สิบแปดเดือนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าบางทีผ่านมาสักสามหรือห้าเดือนค่อยเจริญรุ่งเรืองก็มีครับหรือว่ามาในช่วงท้ายๆก็มีครับเจริญรุ่งเรืองนะครับฉะนั้นก็อย่าใจร้อนแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคมันดวงมันจะดีขึ้นละนะครับราหูมันพ้นเรียกว่ามันเล่นงานหรือว่าพ่นพิษคุณนะครับ สิบแปดเดือนตอนนี้พ่นมาสิบหกเดือนครับเขายังพ่นอีกสองเดือนฉะนั้นช่วงนี้เราก็ประคองเรื่องการงานดีๆอย่าสติแตกอย่าเครียดแล้วก็อย่ากังวล เราก็ต้องประคองการเงินดีๆถ้ามันต้องไหลออกเราก็ต้องวางแผนแล้วก็คอยอุดรอยรั่วเราก็ต้องตั้งสติดีๆถ้าเราอารมณ์เสียหงุดหงิดหรือว่าเราจะลาออกหรือเราจะสติแตกในการที่จะไปทำร้ายใครหรือว่าไปโมโหใครหรือไประเบิด พลังงานหรือว่าไปต่อว่าต่อขานหรือทะเลาะกับใครเราก็เบรกไว้ก่อนนะครับให้ดาวมันย้ายไปก่อนนะฮะ เรื่องต่างๆมันก็ค่อยๆเริ่มคลี่คลายดีขึ้น อะไรที่ติดติดขัดขัดหรือว่าไม่ค่อยสบายกายใจมันก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้นอะไรที่มันเหนื่อยหนักแล้วก็เรียกว่าเครียดกังวลนะครับมันก็จะเริ่มที่จะมีสัญญาณชีพดีๆมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอดทนนิดนะครับคนราศี พฤษภนะครับงานจะเริ่มแล้วคุณมีไอเดียอะไรใหม่ๆ คุณมีความคิดอะไรที่อยากจะทำนะฮะตอนนี้ให้หาข้อมูลไปก่อน สะสมข้อมูลสะสม connection สะสมเงินทุนนะครับหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้ นะครับหรือพอหลังดาวราหูย้ายสิบเจ็ดตุลา สัญญาณชีพดีๆเรื่องดีๆแล้วก็คนดีๆจะเข้ามาช่วยนะครับแล้วเราก็จะสานต่อสิ่งที่เราคิดแล้วก็ทำณวันนี้นะครับ มันก็จะได้ต่อยอดหลังดาวราหูย้ายมันก็จะคล่องตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับโอเคนะมองเห็นภาพนะครับ ว่ามันจะ กระทบเรื่องงานนะครับที่ผ่านมาสิบหกเดือนบางคนก็อ่วมอรไทยก็กลัวว่าไม่รู้ว่ามันจะเริ่มฟื้นตัวหรือว่าหรือว่าดิ่งอยู่ก้นเหวเนี่ยต้องนานแค่ไหนนะครับเราดูดวงเราจะได้รู้เหมือนกับแผนที่ชีวิตนะฮะเหมือนกับเราจะรู้ว่าอีกกี่กิโลนะครับเราจะถึงไม่ใช่ว่าขับรถไปเรื่อยนะฮะข้างหน้าเป็นทางมืดตึ๊บเลยนะครับไม่รู้ว่าต้องขับอีกชั่วโมงกี่ชั่วโมงมันถึงจะถึงนะฮะอันนี้มันก็เราก็เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเรามาดูดวงเมื่อสามสิบตุลาปีสองห้าหกห้าหลังที่ดาวราหูเพิ่งย้ายครับมันเหมือนกับเราต้องขับรถไปอีกสิบแปดเดือนนะฮะถึงจะถึงเพราะว่าราหูมันอยู่สิบแปดเดือนนะฮะ แต่ถ้าเราดูวันนี้ครับคุณขับรถไปอีกสองเดือนนะครับหรือเขาขับรู้ขับรถอีกสองชั่วโมงนะฮะก็ถึงแปลว่ามันไม่นานแล้วนะเดือนไวนะครับสองเดือนนี้แป๊บๆนะครับโอเคอดทนนะครับช่วงนี้คุณมีความหวังได้ครับแล้วความหวังคุณมันมีโอกาสที่จะต่อยอดได้อดทนไว้แล้วก็ประคองชีวิตแล้วก็อย่าสติแตกแล้วก็พยายามหาอะไรที่อยากทำรีบทำหรือหาข้อมูลไว้นะครับถึงเวลาราหูที่มันพ่นพิษเล่นงานเรื่องการงานคุณเขา หยุดพ่นพิษนะครับ แล้วเรื่องดีๆมันจะค่อยๆเริ่มเข้ามานะครับรอยร้าวรอยแผลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็ค่อยๆเริ่มคลี่คลายเองนะฮะโอเคนะครับจบครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะสวัสดีครับ